สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบพ่อแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเสียงสิแหบแหน่อย่างน้อยเพราะว่าอันปรับอุณหภูมิร่างกายยังบ่ได้ได้เที่ยพี่น้องจ้ามื้อนี้อันมีเมนูเด็ดใส่
ใส่ไก่พี่น้อง
ใส่ไก่พี่น้องจ้าแวะออกอย่างดีบ่พี่น้องเออโอ้ยนะพี่น้องมากับแจ่วแจ่วบักพริกผงแล้วจ้าพี่น้องจ้ามาแซ่บๆนำกันก่อนสิกินกาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปช่องของแม่เพ็ญด้วยจ้าพี่น้องจ้ามาแซ่บๆนำกันกับแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบด้วยจ้าพี่น้องจ้าเว้าหลายก็สิบ่ได้กินดอกจ้าพี่น้องจ้า
มามาจ้าพี่น้องจ้าอ้าดตุ๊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 จะมายาวจ้ะเนาะ
เอาเข้าให้แม่เจี๊ยบก่อน
โอ้ยขอบคุณจ้า
โอเค
มามาพี่น้องอืม
ลองขอหน่อยก่อนส้มบ่อืม
ชมไหมจ้ะอืมอืมว่ะ
อืม
มันนี่พี่น้องเทียบกันแซ่บอีหลีจ้ะอืมยาวอืมจ้ะมาพี่น้องจ้ะอืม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 ชาถึงเนี่ยอืมค่ะหอมแซ่บ
อืมมันแซ่บ
นี่มาแบบเป็นทุนบ่มีผักเลยพี่น้องเอาแซ่บอืม
ใส่ไปโลดพี่น้องเดี๋ยว
อืม อืม ใส่แท้ใส่ว่าอยู่ ของแท้จ้ะ
กินเข้ากันจ้ะ
ต้มใจ ข่า ตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้อง โอ้ ว่าเลยจ้ะเผ็ดอยู่เด้อพริกผงแจ่วพริกผงจ้ะพี่น้อง
ดึกๆไปเลยนะ อืม มันบ่แม่
มันจ้ะ
พาของเขามา
อืม แซ่บพี่น้องจ้ะ พอแล้วพี่น้องจ้ะ
เอาก็สิพอแล้วแท้
อืมกินบ่แม่
สู้พี่น้องกินอีกแหน่
อืม มันเลยพี่น้อง
เบิ่งแม่เก็บกินอะพี่น้องเราเกรงใจ
มันเสียบ
จะไม่เป็นบ่กินล่ะ
อืม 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 ค่ะขาอ่อน เอา ยาวคัก
มันสิจ่อยใส่น้องเด้
อุ้ยบ่ย่อยดอก คอยเฮ็ดอยู่ย่อยกระปกเนี่ย อืม มันแซ่บของมันพี่น้อง
แจ่วส้ม
มันก็
ใส่ไก่
ใส่ไก่เลยพี่น้อง
ใส่ไก่ต้ม
ล้างออกแบบอย่างดีจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้องจ้ะ
ลาพี่น้องให้แน่
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่องของแม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบเลยจ้ะพี่น้องจ้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยจ้ะพี่น้องจ้า แม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบฮักพี่น้องเลยจ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เลยจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า